That's excellent.
สวัสดีครับ ชื่อวิลเลียมนะครับ วิลเลียมแพ็กเนลครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ครับ stream อยู่ช่อง vStc ครับใน Twitch เกมแรกที่เล่นเป็น Point Blank ครับ ตอนนั้นเล่นกับเพื่อนในโรงเรียนตั้งแต่ประถมปลายแล้วครับ เอาจริงๆชอบเล่นเกมยิงปืนครับ แต่ก็พวก เอฟ พี เอส ครับ แต่ก็จะมีพวก เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี บ้างที่ชอบแวะไปเล่นแบบ สองสามวันเนี่ยครับ ตอนนี้เล่น gta อยู่ครับ gta V fiveM ครับผม เป็นหัวหน้าแก๊ง Gageenang ตอนนี้ครับ เคยแข่ง พี บี เอ เอฟ สอง Counter แล้วก็ valorant ครับ แล้วก็ตอนนี้แข่ง gta V อยู่ด้วย อืม จุดเริ่มต้นก็ ง่ายๆครับ แค่รู้สึกว่าอยาก stream ทำอะไรสักอย่างแล้วมีคนสักจำนวนหนึ่งมาดูเรามานั่งคุยกับเรามาสนใจในสิ่งที่เราทำ แค่นั้นเลยครับ นั่นจุดเริ่มต้นง่ายๆเลย stream ครั้งแรกก็ นั่งก้มหน้ามัวแต่ดูว่ามีใครเข้ามาดูไหมนะมีใครเข้ามาดูไหมนะ แล้วพอยอดมันเด้งก็ ก็พูดสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่อย่างนั้นนะครับ จุดเด่น ผมรู้สึกว่าผมพูดมากครับ พูดมาก แล้วก็ ค่อนข้างเป็นคน บ่น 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 บ่นทั้ง stream เลย แล้วก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมฮานะ เพราะผมตลกอยู่ ก็สำหรับผม ผมรู้สึกว่า ต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกครั้งนะ แล้วก็ในมุมผมอย่างหนึ่งก็คือวางตัวให้ดี แล้วก็ให้ตัวเองมี character ครับ รู้สึกว่าถ้าจะฮาก็ฮาให้สุด หรือถ้าจะมา way สาระก็ ไปให้สุดสักทาง รู้จัก Sharper เอาจริงๆเห็น Sharper ตั้งแต่ช่วงมี พับจี มาครับ เห็นมีเพื่อนๆอยู่ด้วย มีตี มีหลัง มีพี่กราฟ แล้วก็เห็นพี่ยิมด้วย พี่ยิมช่วงมาอยู่ Sharper แรกๆ พี่ยิมเซริว ก็เลย จำได้ว่าโอเคมีสังกัด Sharper
ถือว่าเป็นเด็กอีสปอร์ตที่ลึกเหมือนกันนะ
เออ รู้จักรู้จักพี่ยิมจากไหน
จากรู้จักพี่ยิมจาก เอ เอฟ สอง ครับ ตอนนั้นพี่ยิมอยู่ ซิกทับ
โอ้
ใช่ แล้วก็เมื่อก่อนก็ตามตาม สำหรับใครที่อยากติดตามตัวผมนะครับ ก็ช่อง vStc ใน Twitch นะครับ ก็ใครชอบความเฮฮาตลกหรือคนขี้บ่นนะครับ ก็เข้ามาดูได้เลยครับ ส่วนเกมยิงก็นานๆทีมีบ้าง ก็เข้ามาดูได้ปะปายนะครับ แต่ก็อาจจะปวดตานิดนึง ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงขอบคุณมากครับ